สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าวันนี้จักรวาลมีอะไรที่อยากจะบอกคุณเป็นพิเศษบ้าง มีกองไพ่เลือกสามกองค่ะ กองหมายเลขหนึ่ง สอง และแปด เลือกกองไพ่กองที่ดึงดูดสายตา ดึงดูดความรู้สึกคุณมากที่สุด ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไป ถ้าข้อความไหนไม่ตรงแสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณ ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ เลือกได้แล้วเราไปกันเลยค่ะที่กองแรกค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณมีความลังเลใจนะคะ ในการเลือกระหว่างสองสิ่งที่รักนะคะ ไพ่อยากแนะนำนะคะ ให้คุณดึงความแข็งแกร่งของตัวเองขึ้นมานะคะ ให้ ระลึกเอาไว้เสมอว่า คุณคือผู้หญิงผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อมนะคะ เป็น Empress นะคะ มีความอบอ้อมอารีย่อมคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นนะคะ ขอให้คุณนะคะ ตั้งกำแพงนะคะ ขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองนะคะ รอคอยให้เป็นนะคะ เหมือนผลไม้ที่รอระยะเวลาการสุกนะคะ ขอให้คุณนะคะ ชัดเจนในเป้าหมายนะคะ ในการที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ แล้วตะลุยทำมันนะคะ ให้สุดความ ปรารถนา ให้สุดความสามารถนะคะ ที่คุณมีนะคะ ด้วยการความด้วยการควบคุมทั้งอารมณ์ด้านบวกและอารมณ์ด้านลบนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ จะทำให้คุณนะคะ สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณปรารถนา นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขสองนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณมีความเศร้าเสียใจนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ได้จบลงไปนะคะ ไพ่อยากแนะนำว่า เอ่อ ขอให้คุณนะคะ ใช้เวลานี้นะคะ กลับเข้ามาคุยกับตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ สำรวจใจตัวเองนะคะ ในเรื่องของความปรารถนานะคะ ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่นะคะ ขอให้คุณนะคะ หยุดพักจากเรื่องนี้ก่อนนะคะ เพื่อเยียวยาจิตใจตัวเองก่อนนะคะ ด้วยการออกไปลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถรอบด้านนะคะ คุณสามารถทำความฝันต่างๆที่คุณฝันเอาไว้เนี่ยให้เป็นจริงได้ นะคะ ขอให้คุณนะคะ ออกไปพบปะเพื่อนฝูงนะคะ ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนๆนะคะ เพราะเพื่อนๆอาจช่วยคุณนะคะ หลุดพ้นจากวงจรนี้ได้นะคะ ขอให้คุณอย่ามัวจดๆจ้องๆนะคะ ในการทำตามความปรารถนาของคุณนะคะ ที่จะสร้างความ มั่นคงให้กับตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขแปดนะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณได้ตัดสินใจนะคะ จบความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนะคะ สาเหตุนะคะมาจากการทะเลาะกันนะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่านะคะ ขอให้คุณนะคะใช้เวลานี้ฟังเสียงภายในใจของตัวเองนะคะ ปรับสมดุลทางอารมณ์นะคะ รอคอยให้เป็นนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานนะคะ จะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ ซึ่งจะเข้ามาพร้อมกับโอกาสทางหน้าที่การงานด้วยนะคะ ซึ่งสามารถพัฒนาต่อไปเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้นะคะ ขอคุณอย่าลังเลใจนะคะ คุณสามารถประสบความสำเร็จอย่างที่คุณวาดฝันเอาไว้ได้อย่างแน่นอนค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ Subscribe และการติด ติดตามนะคะ อยากจะให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ